สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมโคกหนองนาและสวนป่านะครับ สำหรับบ่อนี้นะครับคือบ่อที่2ครับบ่อที่2ในบ่อที่2รวมทั้ง3บ่อนะครับผมได้นำปลามาปล่อย โดยปลาที่นำมาปล่อยนั้นก็มีปลาช่อนปลาหมอปลาดุกและปลาไหลด้วยนะครับ ปล่อยให้กินแบบธรรมชาตินะครับหากินแบบธรรมชาติผมไม่ได้ให้หัวอาหารนะครับ ต่อไปเรามาดูต้นไม้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้กันนะครับ อันนี้คือบ่อครับ อันนี้คือต้นไม้ต้นแรกครับต้นชิงชัน ผมจะอัปเดตให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับ ผมเคยอัปเดตไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้ตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับอันนี้คือต้นขี้เหล็กครับ จะเห็นได้ว่าต้นไม้เริ่มโตนะครับเริ่มโต มากแล้วนะครับ ลมแรงครับลมแรงมาก อากาศดีครับ อันนี้คือต้นชิงชันครับ ต้นชิงชันหรือเราเรียกว่าพยุงแกบมันมีหลายชื่อนะครับ เอาแค่2ชื่อนะครับดูในภาษาราชการนี่มีหลายชื่อนะครับ ชิงชันหรือพยุงแกบนะครับ แต่ละท้องที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับ ต้นต่อไปครับอันนี้ก็คือต้นชิงชันครับชิงชันเหมือนกันนะครับแถวนี้ผมจะปลูกชิงชันทั้งหมดเลยนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ต้นชิงชันเนี่ยเวลาเขาโตเต็มที่นะครับ ใบเขาก็จะเยอะมากจะให้ร่มเงาได้ดีนะครับ อากาศดีครับ ในส่วนของผมนี่นะครับ ลมแรงครับลมแรง ลมแรงมากนะครับแต่อากาศก็เย็นสบายดีครับไม่ร้อนมากครับ อันนี้คือต้นชิงชันเหมือนกันครับต้นนี้ครับ จะเห็นได้ว่าโตแล้วนะครับ ชิงชันก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจ เป็นไม้ป่าราคาแพงนะครับเป็นไม้ป่าราคาแพงไม้เศรษฐกิจ เนื้อไม้ลายไม้สวยงาม ราคา รองจาก ไม้พยูงไทยนะครับ มาดูต้นนี้กันโดยเฉพาะต้นนี้ครับโตเร็วครับโตเร็วโตไวมาก เพราะว่าผมปลูกนี่ก็เมื่อ เดือนมีนาคม 2565 ที่ถ่ายทำในวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับก็ปีกว่าๆเองนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นไม้ โตไวมากนะครับ ต้นชิงชันเวลาที่เขาแตกยอดหรือออกยอดใหม่ๆนะครับ ยอดเขาจะมีสีแดงนะครับ สีแดง นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือยอดของเขานะครับ จะมีสีแดงนะครับ สวยงามครับยอด ผมก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่เหมือนกันนะครับ ต้นชิงชันครับ ก็คือปลูกไว้อาจจะ เอาไว้ให้ ลูกหลานได้เชยชมนะครับ เราไม่ได้ต้องการเนื้อไม้เท่าไหร่ เราต้องการความเป็นร่มเงานะครับ ทำเป็นสวนป่านะครับ แต่ว่าผลพลอยได้ก็คือตกไปที่ลูกหลานของเรานะครับ ถ้าใครสนใจก็เป็นแนวทางหรืออีก ทางเลือกหนึ่งนะครับ ต้นต่อไปนะครับ ต้นต่อไปนี่คือต้นลำดวนครับ ต้นลำดวนนี่ถือว่าเป็นไม้ประดับ หรือทำเป็นไม้ล้อมก็ได้นะครับ ดอกเขาจะมีดอกหอมมากนะครับ ต้นลำดวนนะครับ ผมปลูกไว้1ต้นครับ ผมได้ทำระบบน้ำไว้หมดนะครับ อันนี้คือเป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ของผมนะครับ ต้นต่อไปครับ นี่คือต้นเขี้ยมขนองครับ พบมากที่สุดก็คือ ที่เขาใหญ่นะครับ ผมได้นำมาปลูกไว้จำนวน1ต้น ปลูกไว้ไม่เยอะครับ ไว้ให้สำหรับลูกหลานดูนะครับ จะได้รู้จักนะครับ ต้นต่อไปครับ อันนี้คือต้นเกตครับ ต้นเกตคือเป็นไม้ป่าหายาก ไม้ป่า เนื้อแข็งนะครับ เนื้อแข็งมากนะครับ เป็นไม้ป่าหายาก ผลรับประทานได้ด้วยนะครับ พระพุทธเจ้าเคยนั่ง ใต้ต้นไม้นี้นะครับ อันนี้คือต้นไม้แดงครับ ไม้แดงก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเหมือนกัน ไม้เศรษฐกิจ ราคาก็รองจากพะยูงครับ เป็นแก่นทั้งต้นนะครับสำหรับไม้แดง อันนี้คือต้นยางนาครับ ต้นยางนาก็ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่สูงที่สุดครับ ต้นยางนาต้นนี้ในสวนของผมนะครับ นี่มาอัปเดตให้ทุกท่านชมนะครับ ถึงความเปลี่ยนแปลงว่า เปลี่ยนแปลงไป เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้คือต้นสักครับ ต้นสักต้นนี้เป็นต้นที่สูงที่สุดในสวนของผมนะครับ จะเห็นได้ว่าสูงมากครับ อันนี้คือต้นมะลิครับ ต้นมะลิครับ ต้นมะลินะครับ เริ่มโตเหมือนกันนะครับ ไม่ตายละ รอดแล้วครับ นี่ก็ต้นมะลิครับนี่ต้นมะลิเหมือนกัน นะครับ สำหรับผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จครับมาตัดหญ้า เป็นเกษตรกรวันหยุดครับเราก็หาเวลาที่ วันหยุดนะครับอันนี้คือต้นอินจันครับต้นอินจัน นะครับ ทำไว้สำหรับชีวิต ใกล้เกษียณบั้นปลายเป็นสถานที่พักผ่อน สูดอากาศออกซิเจนให้เต็มปอดนะครับ อันนี้คือต้นยางนาครับ อันนี้คือต้นยางนาเหมือนกัน นะครับ ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมว่า โตประมาณไหนนะครับ สำหรับสถานที่ข้างบนผมไว้ปลูกบ้านนะครับอันนี้คือต้น ชมพู่ครับนี่คือต้นชมพู่นะครับให้ร่มเงาได้ดีผลรับประทานได้ด้วยนะครับ พื้นที่ด้านบนที่เห็นนี้ก็เป็นสำหรับปลูกบ้านนะครับ อันนี้คือต้นกะพี้เขาควายครับ กะพี้เขาควายนี่ก็เป็นไม้เศรษฐกิจราคาแพง พอกับรองจากพะยูงอะครับ เหมือนกับต้นชิงชันนะฮะราคาอยู่ ใกล้ๆเคียงกันกับต้น ชิงชันครับ ผมก็ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันด้านในในส่วนใหญ่ผมจะปลูกต้นกระพี้เขาควายนะครับ อัปเดตให้ทุกท่านรับชมนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้นต่อไปครับอันนี้ก็คือต้นกะพี้เขาควายเหมือนกันนะครับต้นกะพี้เขาควาย เริ่มโตแล้วครับใช้ได้ครับ นะครับ ลมแรงครับลมแรงมาก นี่คือต้นกระพี้เขาควายนะครับ ต้นต่อไปครับต้นต่อไปก็กระพี้เขาควายเหมือนกันนี่นะครับ อันนี้ก็สูงใช้ได้ครับ จะเห็นได้ว่าโตเร็วครับโตไวครับ เพื่อเป็นแนวทางครับผมจะทำลักษณะแบบเป็นสวนป่านะครับ และโคกหนองนา ด้วยนะครับ ต้นต่อไปนะครับต้นต่อไปนี่คือ ต้น มะม่วงครับผมเพิ่งปลูกใหม่ครับอันนี้คือต้นมะม่วงนะครับ เป็นมะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ นำผลมารับประทานแล้วเพาะ แล้วปลูกเองนะครับ ต้นปลูกใหม่ครับต้นนี้ และผมก็ได้ทำระบบน้ำหยดเรียบร้อยนะครับ นี่คือต้นมะม่วงนะครับ ต้นต่อไปครับ อันนี้คือต้นมะละกอนะครับ ปลูกไว้เป็นพืชเสริมครับ ก็ได้รับประทานไปเยอะแล้วนะครับ ผลออกเรียบร้อยครับสำหรับต้นมะละกอ อันนี้คือต้นกระพี้เขาควายครับ จะเห็นได้ว่าสูงเร็วสูงไวมากครับ โตเร็วครับ ลมแรงครับ เลยต้องเอาไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับ กลัวมันจะล้มนะครับ กลัวมันจะล้ม สูงมาก นะครับ อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ อันนี้ก็ต้นมะละกอเหมือนกัน ต้นมะละกอตัวนี้ก็ มีลูกแล้วครับ ต้นต่อไปครับ อันนี้ก็คือต้นกระพี้เขาควายเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มโต เริ่มแตกยอดเหมือนกันนะครับ เรามาดูต้นต่อไปเลยครับ อันนี้คือต้นมะละกอก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับ มีผลดกมากต้นนี้ นะครับ ส้มตำอร่อยมาก นะครับ อันนี้คือต้นกระพี้เขาควายต้นนี้เป็นต้นที่สูงที่สุดครับ ของกระพี้เขาควาย จะเห็นได้ว่าโตเร็วโตไวมากต้นนี้ แล้วลมแรงผมเลยต้องเอาไม้ค้ำไว้นะครับ เพราะว่า หัวอาจจะล้มได้นะครับ อาจจะล้มได้ รากเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ มันมีการเอ็นเอียงด้วยนะครับ เลยผมต้องเอาไม้ค้ำไว้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือต้นกระพี้เขาควาย อันนี้คือต้นมะละกอ โอ้ต้นนี้ดกครับ ดกมาก นะครับ ต้นต่อไปครับ ต้นกระพี้เขาควายเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ เริ่มโตแต่โตไม่เท่าต้นอื่น แต่ก็ถือว่าโตครับ ก็ถือว่าโตนะครับ ใช้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปเลยครับ ตรงนี้มีอีกต้นครับ ดกมากต้นนี้ ต้นมะละกอต้นนี้ครับ ดกครับตัวนี้ ให้รับประทานได้ครับ ผมปลูกไว้หลายต้นอยู่ ดกดก ลูกดกมาก ต้นต่อไปครับ นี่คือต้นมะลิดนะครับ อันนี้คือ ต้นมะลิดครับ เริ่มโต เริ่มแตกยอดเหมือนกันนะครับ เห็นว่าแตกยอด แต่ลมแรงพัดใบหลุดใบขาดด้วย ลมแรง แต่ก็ถือว่าโตดีนะครับ ต้นโตดี โตช้านิดนึงแต่ก็โตนะครับ ต้นต่อไปครับ นี่คือต้นมะหาดครับ มะหาดผมก็ปลูกไว้1ต้นนะครับ ต้นมะหาดก็โตเร็วนะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจเหมือนกัน ผลรับประทานได้นะครับ เนื้อไม้สีเหลืองสวยงาม ลายไม้สวยงามครับ สำหรับผลนี่ รับประทานได้ แล้วก็ทำเครื่องสำอางได้ด้วยนะครับ ต้นกระพี้เขาควายต้นสุดท้ายครับ คือต้นนี้กระพี้เขาควาย ตัวนี้ก็เริ่มโตดีนะครับ จะเห็นได้ว่าโตครับ ต้นต่อไปเลยนะครับ ต้นต่อไปต้นนี้คือต้นอินจันครับ อินจัน โอ้เริ่มแตกยอดเริ่มสวยงาม เขียวขจีครับ ลำต้นเริ่มโตแล้ว นี่คือต้นขี้เหล็กครับ ต้นขี้เหล็ก เริ่มแตกยอดเหมือนกัน มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เนื้อไม้ก็สวยงามนะครับ ยอดรับประทานได้นะครับ อันนี้คือต้นยางนาครับ ต้นยางนา ครับ ต้นยางนา นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับบ่อที่2นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ